ครับก็สวัสดีตอนสายๆครับวันเสาร์ของใหญ่ยนต์จูนนิ่งที่ ทับมาแรกระยองนะครับ สาขา ภาคตะวันออกนะครับ ก็นี่มีหนึ่งคันนะครับ เป็น Honda Jazz GD ใช่ไหมตัวนี้ปีอะไรฮะเนี่ย04ป่ะ
ประมาณนั้นครับ
อาการเป็นไงฮะ
เวลาถอยหลังแล้วมันเกียร์มันจะกระตุก
เกียร์กระตุก
กึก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 อย่างเงี้ยอาการรถมันกระตุกสั่นๆนะประมาณเนี้ย
รถกระตุกถอยหลัง
ครับครับ
เฉพาะถอยหลัง
เดินหน้าก็เป็นบางครั้งนะเนี่ยเป็นบางครั้งก็เลยมาทำก่อน
เดินหน้าเป็นบางครั้งแต่ถอยหลังแล้วส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ ก็บางครั้งเหมือนกันผมขับมาบางทีก็ไม่เป็นแต่ว่าให้คนอื่นขับมันก็จะเป็นอยู่ประมาณเนี้ย อาการเกียร์กระตุก
เฉพาะตอนเข้าเกียร์ใช่ไหมเขาวิ่งได้แล้วยาววิ่งได้
วิ่งยาวไม่เป็นไร
วิ่งยาวไม่เป็นไรเป็นเฉพาะตอนเข้า
ครับครับ ครับครับ
หรือตอนออกตัวใหม่ๆมันจะมีเสียงคลืดคาดป่ะ
ตอนออกตัวใหม่ ใช่ไม่ขึ้นอะมันกระตุกแค่สั่นๆเฉยๆ
กระตุกตึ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 กเนี่ยเหรอ
แค่นั้นเอง
อ๋อครับ
แค่นั้นอะแต่ก็เลยมาทำซะก่อนก่อนที่จะมันเป็น
อยู่ที่ไหนฮะเนี่ย
อยู่พัทยาฮะ
แล้วรู้ได้ไงว่าที่นี่เขาแก้อาการเกียร์แบบนี้
อ๋อผมรู้ดูจาก YouTube มานานแล้วฮะ
อ๋อติดตามมานานแล้ว
ครับครับ
ก็เลยได้โอกาสมานี่
ก็รู้แล้วว่าลักษณะนี้ Honda ก็จะเป็นลักษณะนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมา
ครับ อ๋อ
สมองเกียร์อะไรของเขาเนี่ยที่อาจารย์เขาทำให้ดู
อ๋อครับครับ
ติดตามตลอด
อ๋อครับ ก็ เป็น FC เราอยู่แล้วนะครับก็พอรู้ว่าที่มาอยู่ที่นี่ก็เลยมา
ครับ ครับครับ
โอเคนะครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะทำงานแก้ไขนะครับเดี๋ยวเสร็จน่าจะเป็นช่วงเย็นๆแล้วครับแล้วให้ลูกค้าไปขับทดสอบแล้วก็ลองดูว่าอาการที่เป็นเนี่ยตอนถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเนี่ยกระตุก จะเป็นอีกไหมนะครับจะหายไหมนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเจอกันอีกรอบนึงครับ
I wanna know you. Wanna feel how fast my heart would beat if you were close to me. I wanna show you. Wanna let you loose inside my brain to see if you'd run or stay. I can't seem to look away. I'm hypnotized by you. I'm hanging on to what you say. I'm hypnotized by you. I'm hypnotized. I'm hypnotized. Hypnotizing me. I don't wanna look away from you. I don't wanna look away. I wanna know you. Wanna feel.
เอาละครับท่านผู้ชมฮะก็มืดกันนะครับกับ Honda Jazz คันนี้ ลูกค้าไปขับทดสอบมาแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างไม่รู้ฮะตอนนี้
ก็นิ่มดี
นิ่มดีครับ
ไม่มีเสียงแบบกุกกักกุกกักแล้ว
ไม่มีแล้ว
หายแล้ว
นะครับ
นะครับ
เมื่อเช้าอาการเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเล่านิดนึงย้อนนิดนึง
ก็ลักษณะว่าเวถอยหลังแล้วมันก็จะมีเสียงเขาเรียกอะไรกุกกุกกักกักอะไรเงี้ยนะกระตุกกระตักอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับครับ ตอนนี้โอเคแล้ว
อันนี้โอเคแล้วนิ่ม
สำเร็จเรียบร้อย
เดินหน้าก็ได้นิ่ม
เดี๋ยวนะแล้วอัตราเร่งอะไรต่างดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
นิ่งเครื่องนิ่งขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นใช่ไหมการตอบสนองดีขึ้น
โอเคครับ ใช่ใช่
นะครับเพราะว่า
คล้ายๆรถใหม่เลยนะประมาณนะประมาณเนี้ย
เหมือนรถใหม่เลย นะครับเพราะว่าคอยเสีย4ลูกนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ก็หนักหน่อยนะครับก็แต่ว่าก็ถือว่าโอเคเรียบร้อยดีเอ๊ะมาจากไหนฮะเนี่ย
โอเค มาจากพัทยา
พัทยา
ชลบุรี
ติดตามเราอยู่ใหญ่ยนต์อยู่พอสมควร
ตลอดนะ ก็ดูบ่อยๆออกคลิปมาก็
ดูตั้งแต่ผมอยู่ตาคลีแล้วสิ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแล้วมีความคิดจะไปตาคลีไหม
ครับ ก็จะไปอยู่ตอนแรก
ใช่ไหมตอนแรกว่าจะไปใช่ไหมบังเอิญมาติดมาทำที่นี่ก็ง่ายเลย
ครับ พอดี ได้ยินว่าเอามาเปิดที่นี่ก็เลยเข้ามาลองดูที่นี่มันใกล้
ครับ ครับก็จบเรียบร้อย
ครับ
นะโอเค
ก็โอเคขอบคุณ
นะโอเคครับผมแล้วฝากอะไรท่านผู้ชมที่ใช้แจ๊สรุ่นเดียวกับเราแล้วมีปัญหาแล้วแก้ไม่จบหรือว่าไม่รู้จะไปแก้ที่ไหน
ก็พวกถ้าใครที่มีใช้แจ๊สอยู่หรืออะไรประมาณว่าถ้ามีเกียร์กระตุกหรืออะไรประมาณนี้นะกระชากหรืออะไรเนี่ยนะผมว่ามาที่นี่น่าจะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคนะครับจบ
จบแน่นอน
ครับ
นะครับโอเคฝากท่านผู้ชมเอาไว้ครับผมมีปัญหาแบบนี้นะครับเกียร์กระตุกเกียร์กระชากนะครับ แล้วไปซ่อมที่ไหนแล้วไม่จบนะครับหรือว่าไปให้อู่บางอู่ลองแล้วครับบอกว่าต้องยกเกียร์เปลี่ยนเกียร์ยังไม่ต้องนะครับโทรมาถามเราก่อนนะฮะว่าวิธีการแก้ไขยังไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เผื่อจะ save เงินในกระเป๋าท่านได้ในกรณีในสภาวะการแบบนี้นะครับ save เงินในกระเป๋าได้เป็นดีนะครับท่านนี้ก็ใช้เงินไม่เท่าไหร่นะครับก็จบไปเรียบร้อยดีทุกอย่างอันไหนที่เราแก้ไขให้ได้โดยไม่ต้องเสียตังค์เราก็แก้นะครับอันไหนที่มันต้องเปลี่ยนจำเป็นต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปตามที่เราเห็นเราจะบอกลูกค้าตลอดว่าอันนี้ไม่ดีนะอันนี้ต้องเปลี่ยน อันนี้แก้ไขแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับนะครับฝากท่านผู้ชมไว้แล้วกันเบอร์โทรศัพท์จะขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับก็โทรมาได้เลย สำหรับวันนี้ครับก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ครับท่านผู้ชมครับ สายๆนะครับที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งสาขาภาคตะวันออกนะครับวันเสาร์ ก็มีลูกค้ากลับเข้าไปอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นี่โดยประวัตินะครับ เพิ่งมาทำกับเราไป
ใช่ครับ
อาการตอนแรกที่มาทำเป็นอะไรฮะ
ไฟเกียร์กระพริบแล้วก็เกียร์กระตุกครับ
ไฟเกียร์ดีกระพริบ
ใช่ครับ
แล้วก็เกียร์กระตุก
ใช่ครับ
ทุกครั้งที่กระพริบแล้วกระตุกหรือกระตุกตลอด
อ่ากระตุกกระตุกตลอดเลย
กระตุกเรื่อยๆคือเข้าเกียร์ก็กระตุก
กระตุกเลย แล้วก็เกียร์ก็ไม่เปลี่ยน
เกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับตอนนั้นที่มาทำกับเราไป
ใช่ครับ
นะครับ ไอ้ตอนที่เป็นเนี่ยไม่เคยให้ไปให้เช็คที่อื่นเช็คให้ปะ
ยังเลยครับ
อย่างไงมันก็แวะมาที่นี่เลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วเสร็จเรียบร้อยไฟดีกระพริบเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับจะแก้ไขจากเราไป ใช้ได้กี่วันแล้วเนี่ย
10 วันแล้วครับ
10 วันมีอาการแบบนั้นอีกไหม
ไม่มีนะครับปกติ
ไม่มี จบทุกอย่างเกียร์เปลี่ยนนิ่มดี
ครับ เปลี่ยนนิ่มดีกว่าเดิมด้วย
เกียร์เปลี่ยนนิ่มดีแล้วก็ การกระตุกไม่มี
<laughs> ไม่มีครับ
เกียร์เปลี่ยนครบทุกเกียร์
ครบทุกเกียร์ครับ
เครื่องได้โปรดเปิดทั้ง10 วันใช้รถตลอดป่ะ
ใช้ตลอดครับ
ใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวัน
ขับทุกวัน
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลยในระยะเวลา10
ไม่มีครับ
วันที่ผ่านมา
ไม่มีครับ
ก็ถือว่าจบเรียบร้อยแล้ววันนี้ไปทำอะไรฮะเนี่ย
ครับ พอดีน้ำมันเกียร์มันรั่ว
น้ำมันหยดนิดหน่อย
น้ำมันหยด
อ๋อครับก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อย
ครับ
นะครับโอเคก็แต่ว่าก็คืออาการเดิมๆเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วมีอาการงอกขึ้นมานิดหน่อยน้ำมันหยดนิดนึง
ไม่มีครับ ใช่ครับ ครับ
หยดเยอะไหม
ก็
เห็นนะเห็นที่พื้นนะจอดข้ามคืนก็มีอ่ะ
เยอะอยู่ ก็ใช่ครับขังอยู่ที่พลาสติกหน่อย
อ๋อก็โอเคนะครับแต่แก้ไขเรียบร้อยแล้วไม่มีหยดแล้ว
ๆครับ
นะครับแต่สำคัญก็คืออาการที่เกียร์กระตุกเนี่ยที่ปกติเขาบอกว่าถ้าเกียร์ดีกระพริบเกียร์ไม่เปลี่ยนเนี่ยต้องยกเกียร์ ใช่ไหม
ใช่ครับ
โดยทั่วไปที่ปกติเขาก็จะยกเกียร์นะบอกเกียร์เสียยกเกียร์เลย 2-3 หมื่นบาทก็ว่ากันไปจะเอาเกียร์เชียงกงหรือจะเอาฮอนก็ว่ากันไปแต่กรณีที่แล้วผ่านไป10 วันที่ผ่านมาไม่ได้ยกเกียร์ ไม่ได้ทำอะไรกับเกียร์เลย
ไม่ได้ยกครับ ไม่ได้ทำเลย
ใช่ไหมฮะโอเคทำฮะทำแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยน
ใช่ครับ อ่า
เกียร์ไม่ได้ยกเกียร์ไม่ได้ overhaul ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ
ผ่านเรียบร้อย
ผ่านครับ
โอเคก็ถือว่าท่านผู้ชมฮะการ ที่ไฟดีกระพริบแล้วเกียร์ไม่เปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชม ใช้ให้ช่างที่ท่านไว้ใจนะครับ ตรวจสอบดูก่อนนะฮะเพราะว่าบางทีบางท่านเห็นเกียร์กระพริบเกียร์ไม่เปลี่ยนแล้วมั่นใจว่าเกียร์เสีย ก็ไปสั่งยกเกียร์เลย นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยมันไม่ใช่นะฮะก็ ให้ช่างเขาเช็คก่อนนะครับ แล้วช่างเขาสรุปว่ายังไง ถ้าไม่มั่นใจก็ไปอีกช่างหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามั่นใจก็ตามที่ช่างเขาวินิจฉัยนะครับ เพราะว่าแต่อย่างกรณีนี้นะครับ มันไม่ได้มีปัญหากับเกียร์เลยนะครับ มีปัญหาแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แล้วก็แก้ปัญหาแค่นั้นก็จบและใช้งานได้ยาว คันนี้ก็น่าจะอยู่อีกยาวเกียร์ลูกนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ฝากอะไรท่านผู้ชมที่มีปัญหาคล้ายๆกับเราแล้วไม่รู้จะไปแก้ที่ไหน
ก็ถ้ามีปัญหาเรื่องเกียร์กระตุกไฟกระพริบนะครับก็อย่าเพิ่งตัดสินใจไปเปลี่ยนเกียร์ครับ
ครับ ครับ
ให้เข้ามาเช็คที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งก่อนดีกว่าครับ
ครับนะครับ
จะได้ soft ค่าใช้จ่ายลงด้วยครับ
นะครับโอเคนะครับฝากท่านผู้ชมเอาไว้ครับผมมีปัญหานะครับ ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ท้ายคลิปนะครับ ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งสาขาภาคตะวันออกที่ จังหวัดระยองตรงข้ามบุญถาวรนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ในเขตภาคเหนือนะครับ ก็เดินทางไปที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวจะมีเบอร์ขึ้นให้ทั้งสองสาขานะครับ มีช่างคอยบริการท่านตลอด ถ้าจะอยากสนใจอยากจะสอบถามก่อนนะครับ ค่าเช็ค ค่าซ่อมค่าบริการอะไรต่างๆนะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์โทรมาได้เลยฮะมีช่างคอยตอบคำถามให้ท่านอยู่สำหรับวันนี้ครับเราก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ